ต่อไปเรามาดูปุ่มที่เกี่ยวข้องกันในเรื่องของเวลานะครับ มีสี่ปุ่มนี้นะครับ สี่ปุ่มนี้จะทำงานเปลี่ยนแปลงคำนวณ ดวงจรให้อัตโนมัติตามวันเวลาที่กำหนดนะครับ อย่างเช่นว่าถ้าสมมุติเรากดปุ่มนี้ไว้เนี่ยนะฮะ โปรแกรมจะเปลี่ยนแปลง ดวงจรเนี่ยนะ ทุกสี่นาทีภายในหนึ่งวินาทีหรือสองวินาทีก็ได้ แล้วแต่เราจะเลือกนะเปลี่ยนเวลาครั้งละสี่นาทีนะครับ เราสามารถ ยืดเวลาให้เปลี่ยนเร็วขึ้นหรือช้าลง ปกติจะเป็นสองวินาทีนะถ้าเราคลิกขวานะครับ คลิกขวาครั้งหนึ่งก็จะเพิ่มเป็นวินาทีหนึ่งนะสี่วินาที คลิกขวาอีกครั้งหนึ่ง ห้าวินาที ห้าวินาทีนี้ก็หมายถึงว่าทุกห้าวินาทีดวงจรจะเปลี่ยนสี่นาทีนะครับ ถ้าคลิกซ้ายจะเป็นการเร่งให้เร็วขึ้น สี่วินาทีก็จะเปลี่ยนดวงจรครั้งหนึ่งนะปุ่มแรกนี้นะครับเป็น เป็นเปลี่ยนนาทีครั้งละสี่นาทีนะฮะ ปุ่มต่อมาปุ่มที่สองนะครับ ปุ่มนี้จะเปลี่ยนเป็น ครั้งละชั่วโมงนะครับ เราตั้งไว้สี่วินาทีก็คือเปลี่ยนสี่วินาที หนึ่งชั่วโมงสี่วินาทีหนึ่งชั่วโมง จะเห็นว่าเวลาดวงเวลาก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆ คำนวณตำแหน่งดาวทุกทุกหนึ่งชั่วโมงนะครับ อันนี้เป็นวันนะครับ ถ้าคลิกปุ่มนี้ก็จะเป็นวัน คำนวณใหม่ ทีละวันในทุกสี่วินาทีก็คำนวณใหม่ครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้สี่นาที อันนี้ชั่วโมง อันนี้วันนะฮะอันนี้คลิกซ้ายเป็นการเร่งเวลานะฮะให้เร็วขึ้น คลิกขวาเป็นการหน่วงเวลาให้ช้าลงนะครับ ซ้ายขวาสลับกันนะครับ ถ้าเราเอาเมาส์ชี้ เราคลิกแล้วเลื่อนออกแล้วเมาส์ชี้ โปรแกรมจะบอกว่าตอนนี้ เราให้ทำการเปลี่ยนทุกกี่ วินาทีนะครับ ก็หน่วงเวลาได้ไม่เกินสิบวินาทีนะครับ ถ้ามากกว่านั้นไปโปรแกรมอาจจะไม่ support นะครับ ปุ่มต่อมานะปุ่มนี้ ปุ่มที่เป็นนาฬิกาเนี่ย ปุ่มนี้หมายถึงว่าโปรแกรมจะคำนวณ วันเวลาปัจจุบันเนี่ย ทุกหนึ่งนาทีโปรแกรมจะ reset เป็นเวลาปัจจุบันให้หนึ่งครั้งนะครับ คือหลังจากเราผูกดวงแล้วเนี่ย โปรแกรมก็จะอยู่ที่เวลานี้นะแต่ถ้าเราทิ้งไว้แบบนี้เนี่ย ในทุกหนึ่งนาที โปรแกรมก็จะทำการคำนวณใหม่หนึ่งครั้งนะอันนี้ถ้ารอไปหนึ่งนาทีก็จะจะเป็นแบบนั้นนะครับ ระหว่างที่รอก็มาดูนะมามามาทบทวน อันนี้คือ เปลี่ยนเวลาเร่งเวลาทุก สี่นาทีนะฮะสี่นาทีเปลี่ยนครั้งหนึ่ง อันนี้เปลี่ยนชั่วโมง อันนี้เปลี่ยนวัน นะครับ ส่วนอันนี้ก็คือว่า reset เป็นเวลาปัจจุบัน ในทุกหนึ่งนาทีจะ refresh ให้หนึ่งครั้งนะครับ ระหว่างนี้เราก็ทำงานอย่างอื่นไปก็ได้นะฮะ โปรแกรมเปลี่ยน ทุกหนึ่งนาทีก็จะเปลี่ยนไปหนึ่งครั้งนะครับ ปุ่มถัดมา อันนี้ ตรงนี้ปุ่ม รีเซ็ตเวลาถ้าเราไม่ใช้เราก็กดเปิด มันเป็นเปิดกับปิด สลับกัน อันนี้คือปิดก็คือเลิกใช้นะครับ สองปุ่มถัดมาจะเป็นเรื่องของสมการกำหนดเองนะครับ ก็คือปุ่มนี้เปิด เปิดตารางเพื่อเลือกสมการนะครับ ส่วนอันนี้แสดงผลนะครับ ซึ่งได้เคยอธิบายไปแล้วนะเปิดปิดแสดงผลนะครับ ปุ่มถัดมาอันนี้จะเปลี่ยนระหว่างจาน จานที่แสดงเรือนชะตากับราศีกับ จานสามร้อยหกสิบองศา แสดงเป็นเส้นแบ่งมุมนะครับ สลับกันนะครับ ปิดเปิด ปุ่มต่อมาเป็นปุ่ม aspect line นะครับ ถ้าคลิกก็คือว่าแสดง aspect line นะครับอันนี้คือถ้าเราเปิดดวงสามอันนะครับ ก็จะแสดง aspect line เฉพาะ เฉพาะ ดวงวงในนะฮะทำมุมกันเองนะครับ ถ้าปิด ถ้าบังเอิญเราปิดอันหนึ่งนะครับ ปิดดวงจร เหลือสองดวง กดปุ่ม aspect line ก็จะแสดงความสัมพันธ์ระหว่างดวงโค้งกับดวงกำเนิดนะครับ หรือถ้าเราปิดดวงโค้ง เราเปิดดวงจร คลิกปุ่ม aspect line ก็จะแสดงความสัมพันธ์ระหว่างดวง ดวงทรานสิตกับดวงกำเนิดนะฮะ คลิกหนึ่งครั้งจะเป็น จะเป็นเอ่อ hard aspect คลิกครั้งที่สองก็จะเอา soft aspect มาใส่ คลิกครั้งที่สามเหลือแต่ soft aspect คลิกครั้งที่สี่ ก็จะปิดไปนะครับ โดยปกติในการใช้ aspect line เนี่ย บางครั้งเราก็จะดูเฉพาะดวงเดียว เราสามารถใช้สองปุ่มนี้ช่วยเปิดปิด หรือว่าใช้ตรงนี้ก็ได้ เปิดปิดดวงนะครับ อันนี้จะมีข้อแตกต่างก็คือว่าถ้าเราเปิดปิดดวงโค้งกับดวงทรานสิต ดวงกำเนิดก็จะยังอยู่ข้างในเหมือนเดิมนะครับ ต่างกันกับที่เราใช้ตรงนี้ ถ้าเราคลิกอันนี้เปิดปิด ดวงกำเนิดจะย้ายไปอยู่ข้างนอกนะฮะ ดวงก็ใหญ่ขึ้น เวลาเรากด aspect line ก็จะทำให้เราสามารถมองเห็นได้ง่ายขึ้นนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับนักโหราศาสตร์จะเลือกใช้นะครับ อันนี้ปิดดวงกำเนิด ปิดดวงโค้ง ปิดดวงทรานสิต อันนี้ก็เท่ากับปิดหมดนะครับ อันนี้เปลี่ยนระหว่างราศีกับ กับ จานสามร้อยหกสิบองศากับจานแสดงราศีนะครับ เปิดดวงกำเนิด เปิดดวงโค้ง เปิดดวงจรทรานสิต แล้วก็ เปิด วี สอง นะฮะ วงดวงวงในสุดนะฮะ วี สอง ส่วนอันนี้ก็แสดง เปิด ช่องให้สำหรับเราป้อนสมการโดยด่วนนะครับ สมการก็คือที่ได้แสดงไปแล้วเราก็ป้อนเป็น สัญลักษณ์เป็นภาษาอังกฤษสามตัว สองตัวแรกหมายถึง ชื่อดาว ตัวที่สามเป็นประเภทดวง S U R slash S U T อย่างนี้ก็ได้ โปรแกรมก็จะคำนวณให้จุดนี้เป็น S U R slash S U T นะครับ เราสามารถป้อนเป็นค่าองศาไปเลยก็ได้นะครับ กด enter โปรแกรมจะคำนวณจุดนี้เป็นองศาที่ สามสิบสี่ ตามที่เราป้อน ครับอันนี้เป็นการป้อนสมการเอง แบบด่วนนะครับ ปุ่มต่อมาเคยอธิบายไปแล้วก็คือปุ่มเรือนชะตาจันทร์นะปุ่มเรือนชะตาจันทร์จะแสดงผลได้ก็ต่อเมื่อเราต้องปิดดวงโค้งนะครับปิดดวงโค้ง แล้วค่อยกดปุ่มเรือนชะตาจันทร์ ก็จะแสดงเรือนชะตาจันทร์ทั้ง ยี่สิบแปด เรือนออกมานะครับเราสามารถเปลี่ยนวันที่ได้โดยการคลิกนะอันนี้ก็คือ เริ่มต้นเรือนที่หนึ่งก็คือ New Moon นะครับ เรือนที่หนึ่ง คลิกที่เลขสอง โปรแกรมจะคำนวณเวลาไปที่ เดือนที่สองนะ คลิกที่สาม สี่ ห้านะไล่มาเรื่อยๆนะ อันนี้คือ Full Moon นะฮะ Full Moon ครั้งต่อไป คลิกก็คือจะผูกดวง Full Moon ให้ณจุดนี้ ไล่มาเรื่อยๆ จนถึง ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด แล้วก็อันนี้คือ New Moon ครั้งต่อไป อันนี้ New Moon เริ่มต้นนะฮะเรือนชะตาจันทร์จะเริ่มตั้งแต่ New Moon เริ่มต้นจนถึง New Moon ครั้งต่อไป แบ่งออกมาเป็น ยี่สิบแปดนะครับถ้าถ้าเรากดอันนี้ก็จะเป็นการสร้างเรือนชะตาในเดือนถัดไป โปรแกรมจะคำนวณใหม่ตั้งเรือนชะตา ปุ่มเรือนชะตาจันทร์นะครับถ้าเราต้องการปิดการแสดงผลเรือนชะตาจันทร์เราก็ไปเปิดดวงโค้งซะนะโปรแกรมก็จะล้างเรือนชะตาจันทร์ออกจาก หน้าจอนะครับ ต่อมาดูอีกสองปุ่มนะปุ่มนี้ที่เป็นสี เทาจางๆเครื่องหมายบวกกับเครื่องหมาย slash นะครับเครื่องหมายบวกนะจะถ้าคลิกไว้ก็จะเปลี่ยนเป็นสีดำเข้ม นะถ้าคลิกไว้นี่ตอนนี้ถ้าเกิดว่าเราไปทำงานในดวงนะคลิกเป็นสีดำเข้มนะครับ เดี๋ยวผมปิด ดวงอื่นให้เหลือแต่ดวงกำเนิดก่อน จะได้เห็นง่ายๆนะฮะเราคลิกอันนี้เปิดนะครับและตอนนี้ถ้าสมมุติว่าเราลากศูนย์รังสีอะไรก็แล้วแต่นะครับสมมติว่าเราตั้งแกนที่ เอ่อ อังคารมฤตยูนะอังคารมาทับมฤตยูปุ๊บ อังคารมฤตยูอยู่นี่โปรแกรมจะ สร้างจุดขึ้นมาอีก เจ็ด แปด จุดนะครับโดยที่ว่าจะเอาจุดจะสร้างเป็นจุดอิทธิพล A บวก B ลบ C เอาจุดเจ้าชะตามาใส่ต่อท้ายให้ อย่างเช่นอันเนี้ย ก็จะกลายเป็น อังคารบวกมฤตยูลบเมษนะครับ เรียงไปเรื่อยๆอันนี้เป็นอังคารบวกมฤตยูลบเมริเดียน ลบลัคนา ลบอาทิตย์นะครับ ลบจันทร์นะครับแล้วก็พออันที่ห้านี้ก็จะตั้งเป็นอังคารบวกอังคารลบมฤตยูครับส่วนอันที่หกก็เป็น มฤตยูบวกมฤตยูลบอังคาร และอันที่เจ็ดก็คือ อังคารลบมฤตยูนะครับคือถ้าเกิดว่าแค่เราตั้งแกนครั้งเดียวเนี่ย โปรแกรมจะคำนวณอีกแปดจุดให้นะเพื่อให้เราใช้ทำงานได้เลยนะครับ ตั้งอาทิตย์ราหู โปรแกรมก็คำนวณให้แปดจุดนะครับ ถ้าเราจะปิดจุดเหล่านี้เราก็ กดอันนี้ให้กลายเป็นสีเทา โปรแกรมก็จะปิดไปนะครับ ส่วนอันนี้ ถ้ากดเปิดก็จะเป็นสีเข้มนะฮะ ทีนี้เท่ากับว่าถ้าสมมุติว่าเราเปิดไว้เนี่ย เราไปดับเบิลคลิกที่ปัจจัยเดียวอะไรก็แล้วแต่ สมมุติว่าดับเบิลคลิกที่พฤหัสนะครับ โปรแกรมจะสร้างจุดขึ้นมาอีก ก็คือ สร้างจุดขึ้นมาอีกเจ็ด เอ่อ เจ็ดจุดนะครับ เช่นอันเนี้ย พฤหัสคือพูดง่ายๆก็คือสร้างศูนย์รังสีโดยเอาแกนที่เราตั้งเนี่ย ไปทำเป็นศูนย์รังสีกับจุดเจ้าชะตาต่างๆ อันนี้เป็นศูนย์รังสีของพฤหัสเมษ พฤหัสเมริเดียน พฤหัสลัคนา พฤหัสอาทิตย์ นะครับ พฤหัสจันทร์ อันนี้อันนี้ก็จะเป็นพฤหัสบวกพฤหัสก็คือ พฤหัสสองเท่านะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็น พฤหัสสะท้อนนะครับ ตั้งให้เจ็ดจุดนะครับ ดับเบิลคลิกที่ปัจจัยอะไรก็ได้ครั้งหนึ่ง โปรแกรมก็จะตั้งจุดให้ กดอันนี้เครื่องหมายนี้นะ ถ้ากดปิดก็ปิดก็จะปิด ล้างจุดออกนะ กดเปิดไว้ แล้วเราดับเบิลคลิกที่อะไรก็แล้วแต่ โปรแกรมจะช่วยสร้างจุดอื่นให้ด้วยอัตโนมัตินะครับ ต่อไปเรามาดูอีกสามปุ่ม สามปุ่มนี้นะครับ ที่เป็นสัญลักษณ์คล้ายๆ aspect aspect ต่างๆ สามอันนี้ สามปุ่มนี้จะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการทำงานของการเปลี่ยนดวงจรอัตโนมัติ แล้วให้แสดงผลบางอย่างนะครับ แสดงผลเป็น midpoint line aspect line หรือว่าเส้น aspect นะครับ โดยวิธีการเดี๋ยวจะลองทำให้ดูนะครับ ก่อนอื่นผมปิดดวงกำเนิดเพื่อให้เหลือแต่ดวงจรก่อน จะได้เห็นง่ายๆนะครับ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราเริ่มต้นนะครับ อันหนึ่งที่ที่ยังไม่เคยบอกนะครับ ยังไม่ได้บอกก็คือว่าอย่างในจุดต่างๆเนี่ย ถ้าเราใช้เมาส์ เมาส์ซึ่งมีสามปุ่มและปุ่มกลางเนี่ย ถ้าเราคลิกนะฮะ การเอาเมาส์คลิกปุ่มกลางที่ปัจจัยเนี่ย จะแสดงเส้น aspect ของ ดาวนั้นว่าทำมุมกับ ปัจจัยอะไรบ้าง เห็นไหมสมมติว่า คลิก คลิกเมาส์ปุ่มกลางที่อาทิตย์ จะแสดงเส้นให้เห็นว่าอาทิตย์เท่ากับลัคนา คลิกที่พฤหัส เท่ากับบคนุสเท่ากับอพอลลอนอย่างเงี้ยนะคลิกขวาคลิกด้วยเมาส์ปุ่มกลางนะครับ จะแสดงผลให้นะครับ เสาร์อย่างเงี้ยนะ ศุกร์ ทีนี้เราสามารถที่จะให้แสดงผลโดยที่ว่าเลื่อนเวลาไปเรื่อยๆแบบนี้ได้นะครับ ปุ่มที่หนึ่งเนี่ยนะฮะปุ่มนี้ถ้าเราคลิกนะ จะเห็นว่าโปรแกรมจะเปลี่ยนเป็น จุดสีนะฮะจุด หลายๆสีเนี่ย อันนี้แสดงว่าตอนนี้เราเปิดให้เราให้โปรแกรมทำงานอัตโนมัติแล้ว ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราเปลี่ยนเวลาอัตโนมัตินะครับ เราตั้งแกนที่ไหนก็แล้วแต่นะโปรแกรมจะ คำนวณ ตามเวลาอัตโนมัติเดี๋ยวผมเอา แล้วเราคลิก คลิกเมาส์ปุ่มกลางไว้ อันนี้เปลี่ยนวันนะผมเอานี้ดีกว่า เปลี่ยนชั่วโมงผมคลิกที่จันทร์ดีกว่านะครับ ชั่วโมงจันทร์เปลี่ยนแล้วก็จะเห็นว่าจันทร์ก็จะจรแล้วไปทำมุมกับปัจจัยอื่น ยังไงบ้างนะ อัตโนมัตินะครับก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆชั่วโมงละสองวินาทีชั่วโมงละสองวินาที พร้อมกับแสดง เส้น aspect ด้วยนะจะแสดงได้ก็ต่อเมื่อเราคลิกเมาส์ปุ่มกลางหนึ่งครั้งนะครับอันนี้ลองเปลี่ยนวันบ้าง คลิกเมาส์ปุ่มกลางที่อาทิตย์นะ ถ้าเปลี่ยนนาทีเปลี่ยนนาทีก็เราก็จะใช้กับการคลิกเมาส์ปุ่มกลางที่เมริเดียนหรือลัคนานะครับ เพราะว่า สี่นาทีลัคนาหรือเมริเดียนจะเดินได้หนึ่งองศาเราก็สามารถมองเห็นได้ว่าเมื่อไหร่ ลัคนาจะจรทำมุมกับปัจจัยอื่น นะครับ พอเราไม่ใช้เราก็กดปิดเวลานะครับกดปิดปุ่มนี้นะครับ นี้มาดูปุ่มที่สองปุ่มนี้จะแสดง midpoint line นะครับ แสดง midpoint line แล้วเรากดเปิดเวลานะครับสมมติว่ากดอันนี้ กดดับเบิลคลิกที่ลัคนาไว้ เห็นว่าก็จะแสดง midpoint line ให้เห็นว่าลัคนาทำมุมกับศูนย์รังสีอะไรบ้าง อัตโนมัติ ถ้าเปลี่ยนวันนะครับเปลี่ยนชั่วโมงนะเปลี่ยนชั่วโมงก็เหมาะสำหรับใช้กับจันทร์ นะครับ เราดับเบิลคลิกไว้ที่จันทร์ จันทร์ก็จะ ขยับไปชั่วโมงหนึ่งจันทร์จะขยับได้ประมาณ ครึ่งองศานะฮะ ก็จะเห็นว่าจันทร์ทำมุมกับศูนย์รังสีอะไรบ้างนะครับถ้าต้องการหน่วงเวลาก็คลิกขวานี่ เวลาก็จะเปลี่ยนช้าลง นะครับ ปุ่มสุดท้าย ปุ่มนี้จะแสดงเป็น aspect line นะครับก็คือเปลี่ยนตามวันเวลาแล้วก็แสดง aspect line ให้อัตโนมัติไปเรื่อยๆนะครับเราก็สามารถสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงของเวลาที่เปลี่ยนไปแล้วก็ดาวซึ่งมีการทำมุมต่อกัน เปลี่ยนแปลงไปด้วยนะครับ ถ้าเราไม่ใช้เราก็กดปิด แล้วก็ปิดนะครับแล้วเราดับเบิลคลิกที่แกนอะไรหนึ่งครั้งก็ได้ โปรแกรมก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะครับ